จะเรียกว่าเป็นการแบไต๋ออกมาอย่างชัดเจนแล้วก็ว่าได้นะครับสำหรับประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐคนใหม่พลเอกวิชญ์เทพหัสดินณอยุธยานะครับซึ่งเป็นน้องคนสนิทของพลเอกประวิตร หลังจากออกมาเปิดใจกับนักข่าวในหลายๆเรื่องนะครับแต่มันมีอยู่พารากราฟหนึ่งซึ่งผมอยากจะเอามาเล่าให้กับคุณผู้ชมได้ฟัง คือพลเอกวิชญ์เนี่ย พูดถึงภารกิจที่ตนได้รับมอบหมาย นะได้รับมอบหมายเอาละการเข้ามาเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็น เรื่องเฉพาะหน้าจากกรณีที่เกิดความวุ่นวายในพรรคพลังประชารัฐกรณีของร้อยเอกธรรมนัสกับคุณนฤมล จนเป็นที่มาที่ต้อง เรียกใช้บริการพลเอกวิชญ์ แต่งานของพลเอกวิชญ์ณขณะนี้เขาบอกว่า ตนกำลังร่างยุทธศาสตร์พรรคโดยตั้งคณะทำงานขึ้นมามีเป้าหมายคือการให้สสในพรรคพลังประชารัฐรักกันรวมกันเป็นหนึ่งเดียวไม่แบ่งเป็นพวกกลุ่มก๊วน และเป้าหมายของเราก็คือการเตรียมพร้อมไปสู่การสู้ศึกเลือกตั้ง และให้ชนะการเลือกตั้งเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลอีกครั้งหนึ่ง ชัดเจนไหมคุณผู้ชมครับ ว่าหน้าที่ก็คือ สู้ศึกการเลือกตั้งในสมัยหน้าและต้องชนะและต้องเป็นแกนนำในการจัดตั้ง รัฐบาลอีกครั้งหนึ่งนะครับ การเมืองณขณะนี้ นับถอยหลังแล้วครับนับถอยหลังไปสู่การเลือกตั้ง บ้างก็บอกว่าต้นปีบ้างก็บอกว่าในช่วงปลายปีหรือว่าต้นปี 2565 66 นะครับแต่ตอนนี้นับถอยหลังกันละการเลือกตั้งเป็นการเตรียมความพร้อมแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเมื่อแบไต๋ออกมาสักขนาดนี้นั่นก็หมายความว่าตอนนี้พรรคพลังประชารัฐซึ่งอยู่ในการ control ของพลเอกประวิตร นะครับ และรวมไปถึงกลุ่มอำนาจ3ปอแม้จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าความสัมพันธ์นั้นอาจจะไม่เหมือนเดิมหลังจากที่พลเอกประยุทธ์ใช้อำนาจในการปลด ร้อยเอกธรรมนัสแล้วก็นางนฤมลโดยที่ไม่ได้แจ้งให้พี่ใหญ่อย่างบิ๊กป้อมได้รับทราบแต่เอาละครับการความสัมพันธ์มันจะเหมือนไม่เหมือนเดิมอย่างไรแต่ ความตั้งใจของ3ปอเนี่ยนะครับก็คือตั้งใจจะอยู่ในอำนาจต่อนะครับ <laughs> ตั้งใจจะอยู่ในอำนาจต่อนะครับ การอยู่ในอำนาจต่อก็หมายความว่าจะต้องลงรับเลือกตั้งและก็ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปส่วนจะเป็นพลเอกประยุทธ์หรือไม่ก็มีโอกาสสูงหรือจะเป็นบุคคลอื่นนะครับถ้าเป็นพลเอกประยุทธ์ ปีหน้าก็ครบ8ปีบวกอีก4ปีก็เป็น12ปีนะครับ เรียกว่ามีความ มีความลุ่มหลงนะครับในการเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างมากเลยนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะฮะไอ้ระดับ12ปีเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับ แล้วพี่น้องคนไทยจะรู้สึกอย่างไรว่าประเทศเราเนี่ยนะตอนนี้กลายเป็นว่าต้องมีนายกรัฐมนตรีคนเดียว12ปีแต่ก็มีนักกฎหมายครับหนึ่งในนั้นก็คือคุณบุญถาวร คุณบุญถาวรนะครับออกมาเปิดรัฐธรรมนูญมาตรา158บอกว่าเฮ้ยในรัฐธรรมนูญบอกว่าเป็นนายกรัฐมนตรีได้แค่เพียง8ปีเท่านั้นนะ เป็นเกินกว่านั้นไม่ได้รัฐธรรมนูญเขียนเอาไว้แล้วนะเป็นเกินกว่านั้นไม่ได้แต่ก็มีคนมาท้วงว่า รัฐธรรมนูญ60เนี่ยมันก็ต้องนับตั้งแต่รัฐธรรมนูญมีผลบังคับใช้ พลเอกประยุทธ์เป็นนายกมาก่อนหน้านั้นแล้วไม่นับสิ ไอ้ที่เป็นมาตั้งแต่ปี57ภายหลังการยึดอำนาจเมื่อวันที่22พฤษภาคม2557นั่นแหละครับมันก็จะเป็นการตีความกันอีกแต่เอาเถอะครับถ้าดูจาก ไอเดียของ3ปอ ที่เข้ามา control พรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับ ก็คือต้องการอยู่ในอำนาจต่อไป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 เรื่อยๆ ไม่รู้ว่าจะถึงขนาดชั่วฟ้า ดินสลายหรือเปล่านะครับคือมันก็มีประเด็นว่า พลเอกประยุทธ์กับพลเอกวิชญ์เนี่ยนะครับ ไม่ถูกกันนะซึ่งเรื่องนี้พลเอกวิชญ์ก็บอกว่าเป็นเรื่องไม่จริงนะ เป็นเรื่องไม่จริงตนเข้ามาทำงานกับทั้งพลเอกประวิตรแล้วก็พลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์ก็ยังรักใคร่กันดีเป็นพี่น้องเหมือนกันส่วนพลเอกวิชญ์นั้นถือว่ามีความสนิทสนมกับร้อยเอกธรรมนัสนะครับคุณผู้ชมครับเลขาธิการพรรคยังเป็นอยู่นะยังเป็นอยู่นะ บอกว่ารู้จักกันมาตั้งแต่สมัย ร้อยเอกธรรมนัสอยู่กับเสไอ เพราะเป็นเพื่อนกับเสไอจึงทำงานด้วยกันได้นะครับ ก็มันเป็นความสลับซับซ้อน ในภาพใหญ่ในภาพรวมว่าเฮ้ยพลเอกวิชญ์กับผู้กองธรรมนัสสนิทกันแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าในอนาคตหรือพลเอกวิชญ์กับพลเอกประยุทธ์กับพลเอกอนุพงศ์อาจจะไม่ค่อยสนิทกันมันจะนำไปสู่อะไรหรือเปล่าในอนาคตนั่นเป็นเรื่องของร่องรอยแต่ว่าในภาพใหญ่ย้ำนะครับในภาพใหญ่ คือไม่ว่าจะเป็นพลเอกประวิตรพลเอกอนุพงศ์พลเอกประยุทธ์เขาจะถูกหรือไม่ถูกกันยังไงก็ตามแต่เนี่ยนะครับจะเหมือนเดิมหรือไม่เหมือนเดิมก็ตามแต่แต่สิ่งที่เขาเหมือนเดิมกันเนี่ยก็คือเขาจะอยู่ในอำนาจ ผมไม่แน่ใจว่านี่คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงหรือเป็นสิ่งที่ดี แต่เขาต้องการจะอยู่ในอำนาจต่อไป เพราะฉะนั้นก็คงจะทุ่มสรรพกำลังนะครับเพื่อคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งซึ่งผมวิเคราะห์แล้วก็พูดมาโดยตลอดว่านี่คือศึกช้างชนช้างแล้วเดี๋ยววันข้างหน้าเราคงต้องมาดูฝั่งของเพื่อไทยฝั่งของทักษิณกันบ้าง ที่ย้ำนักย้ำหนาว่าประชาชนต้องลงคะแนนให้ขาดต้องเอาให้เกิน250ซึ่งถ้าชนะเกินกึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับ มัน เขาเรียกว่าอะไรต่อให้มีสวช่วยโหวตนายกเนี่ยนะครับ มันก็ฝ่ากระแสคลื่นของมหาชนไม่ได้ นะครับนี่คือ เอาคำให้สัมภาษณ์ของพลเอกวิชญ์ มานำเสนอเป็นประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรค คนใหม่ป้ายแดง และพลเอกวิชญ์ก็บอกว่าตนเองก็ไม่ได้ค่อยถนัดนะการเมืองแต่มีความจริงใจไงมีความตั้งใจที่ดี ทันทีที่ให้สัมภาษณ์ก็ชัดเจนแล้วว่าท่านไม่ได้มีมุมของนักการเมืองสักเท่าไหร่นะฮะก็คือแบไต๋เลย ว่าผมมาทำยุทธศาสตร์เนี่ย นะแล้วผมจะมีหน้าที่นำไปสู่การเลือกตั้งคือต้องชนะให้ได้ เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ จะเป็นพลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อหรือเปล่าหรือถึงคิวพลเอกอนุพงศ์ หรือถึงคิวบิ๊กป้อมโอ้โห นะโอ้อายุเยอะมากนะครับอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ทั้ง3คนมีความประสงค์ที่จะอยู่ในอำนาจและก็ไม่วางมือง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็วิเคราะห์กันมาถึงขนาดนี้อ่ะก็ช่วงท้ายของรายการนะครับขออนุญาต โฆษณาสินค้านะครับ คุณผู้ชมเราไม่ได้เป็นสื่อใหญ่นะครับเราก็ต้องโฆษณาสินค้าเองนะครับไม่ได้มีโฆษณาเหมือนใครเขา อ่ะแหนมยุคลครับชุดละ150 บาทนะครับถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาได้เลยนะครับทั้งที่ YouTube แล้วก็ที่ Facebook หรือจะเข้าไปใน Inbox Page EasyYukhon หรือ Normal ยุคลก็ได้นะครับหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่นะครับกดเข้าไปในลิงก์ไลน์แล้วก็ถามทีมงานได้เลยนะครับทีมงานจะเข้าไปตอบรับรบกวนว่าถ้าเข้าไปในไลน์เนี่ยให้พิมพ์คำว่าสนใจหน่อยก็ได้นะครับพิมพ์คำคล้ายๆกันจะ Facebook จะ YouTube พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาก่อนเดี๋ยวทีมงานจะไปตอบรับเอาชัวร์ก็กดเข้ามาในลิงก์ไลน์ที่แปะเอาไว้ให้นะครับหรือจะเข้าไปใน Inbox เลยก็ได้นะครับอันนี้เป็นแหนมนะ เห็นขาวๆนี่ก็คือน้ำแข็งนะโอ้โหน่ากินมากคุณผู้ชมครับชุดละ150 บาทเท่านั้นนะครับเป็นแหนมยุคลมาจากอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับทำวันละไม่เกิน80ชุดนะ วันละไม่เกิน80ชุดเท่านั้นเป็นแหนมหมูนะครับ1ชุดมี10ชิ้นมีทั้งเนื้อหมูมีทั้งหนังหมูแล้วก็พริกขี้หนูสวนดูฮะสีชมพูไม่ใส่สีนะครับน่าทานมากชุดละ150 บาทเท่านั้นอยากสุดเราทำวันละไม่เกิน80ชุดเพื่อให้ได้ต้องการของใหม่ของดีของอร่อยของคุณภาพเท่านั้นนะครับจึงทำแบบจำกัดจำนวนดูฮะ ดูชัดๆเลย เนื้อหมูน่ากินมากหนังหมู รวมไปถึงพริกขี้หนูสวนนะครับโลโก้ยุคลเนี่ยแหละครับแหนมยุคลชุดละ150 บาทสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาอีกอย่างหนึ่งนะครับขออนุญาตขายน้ำพริกนะฮะ สนใจเข้ามาได้นะครับกินกับแหนมเนี่ย perfect มากน้ำพริกกับแคบหมูน้ำพริกมีแมงดากับปลาร้าสุกนะฮะแมงดากับปลาร้าสุก1ชุดจะมาพร้อมกับแคบหมู น่าทานแบบนี้นะฮะเป็นแคบหมูแบบไร้มันทำสดใหม่เหมือนกันครับแคบหมูแบบไร้มันคุณผู้ชมครับชุดละ120 บาทเท่านั้น120 บาทสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาอันนี้เอาออกมาจากตู้เย็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีหยดน้ำเกาะหน่อยนะครับชุดละ120 บาทนะครับ อันนี้เป็นน้ำพริกแมงดา กินกับผักสดเนี่ยอร่อยมากนะครับเป็นน้ำพริกแมงดาสูตรจังหวัดน่านนะครับทำคือทั้งแหนมทั้งน้ำพริกเนี่ยทำมาจากจังหวัดน่านบ้านเกิดผมนะผมจึงมั่นใจถ้าไม่อร่อยผมไม่มาเอาขายแน่นอนนะครับรวมไปถึงแคบหมู ที่บ้านปราง อำเภอปัวจังหวัดน่านขายเป็นชุดนะครับคุณผู้ชมจะเอาแมงดาหรือปลาร้าเนี่ยก็บอกทีมงานก็ได้เลยนะว่าจะเอาแมงดาหรือว่าจะเอาปลาร้า1ชุด120 บาทนะครับถ้าสนใจก็พิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ก็ได้หรือกดเข้าไปในลิงก์ไลน์ที่อยู่แถวๆคอมเมนต์นั่นแหละทีมงานเขาจะแปะเอาไว้ให้ หรือเข้ามาใน inbox ก็ชัวร์นะ inbox เพจ Easy แล้วก็ normal ยุคลหรือถ้าไปเจอใน YouTube ก็หาลิงก์ไลน์กดเข้ามาจะอยู่ใต้คอมเมนต์หรือถ้าไม่รู้จะทำยังไงจริงๆพิมพ์ก็ว่าสนใจก็มานะครับอ่ะก็ขออนุญาต โฆษณาหลังคลิปข่าวนิดนึงนะครับ สวัสดีครับ